สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การร้องเรียนร้องทุกข์ ผ่านเว็บไซต์ สำหรับประชาชนกันครับ หลังจากที่เราเข้าสู่เว็บไซต์แล้วก็ ทำการล็อกออนเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนี้ เราคลิกไปที่เมนูร้องเรียนร้องทุกข์เลย จะปรากฏหน้าตาต่างๆนะดังนี้นะครับ โดยที่จะมีรายละเอียดของตัวเรานะครับที่เราได้ลงทะเบียนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล ที่อยู่ อายุ เบอร์โทรศัพท์ต่างๆที่เราได้ระบุลงไปนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำการระบุความประสงค์ในการดำเนินการ ที่จะร้องเรียนร้องทุกข์ซะก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะระบุความประสงค์ในการดำเนินการนะครับ ตัวร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านเว็บไซต์มีความสามารถ ตรงที่เราที่เราสามารถที่จะไม่ประสงค์ออกนามได้นะครับ คลิก ที่ checkbox หน้าไม่ประสงค์ออกนาม ครับ ตรงนี้รายละเอียดชื่อของเรานะครับก็จะไม่ถูกส่งเข้าไปในเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ แต่ในส่วนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำมากนักนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องทราบข้อมูลของผู้ร้องด้วยนะครับในหลายๆกรณีนะครับแต่บางกรณีเราก็ไม่จำเป็นต้อง แจ้งชื่อไปก็ได้นะครับในส่วนนี้ผมขอเอา checkbox ออกก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเลือกประเภทงานบริการนะครับ คลิก ครับตรงสามเหลี่ยมจะมีตัวเลือกประเภทการบริการให้เราเลือกนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมขอเลือกเป็นร้องเรียนร้องทุกข์ละกัน ครับถัดมา ท่านต้องเลือกประเภทเรื่องหลักที่ต้องการนะครับ เอาเป็นขอความช่วยเหลือบ้างดีกว่า ประเภทเรื่องรอง ครับ ทำการเลือกนะครับ อืมขอเป็นที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยดีกว่านะครับ ชื่อเรื่องท่านจะต้องตั้งให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับ ลักษณะเรื่องนะครับ ระบุไปว่าเป็นทั่วไปสำคัญหรือบัตรสนเท่ห์นะครับ รายละเอียดรายละเอียดตรงนี้คือรายละเอียดความประสงค์ในการดำเนินการนะครับระบุลงไปให้ละเอียดนะครับ เมื่อเรากรอก ระบุข้อมูลครบถ้วนแล้ว เรากดที่ปุ่มหน้าถัดไป ครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของระบุผู้ถูกร้องแล้วครับ ในส่วนนี้ว่าเราจะร้องใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครนะครับ นี้ผมเลือกเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในส่วนด้านบนนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับ ให้ท่านได้เลือกอย่างง่ายๆนะครับ ที่เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดท่านนิดนึงนะครับ หรือ หาก ตัวเลือกด้านบนไม่มีท่านสามารถที่จะเพิ่มหน่วยงานได้ด้วยตนเองนะครับ หรือเพิ่ม บุคคลนะฮะระบุตัวบุคคลไปเลย หรือเพิ่มนิติบุคคล นิติบุคคลในที่นี้คือบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ เป็นหลายๆแบบเลยแล้วกันในหน้าเดียวนะครับ อ่ะนะครับ ข้างบนผมเลือกอ่า อ่าที่จะ ร้องขอมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดินนะครับ ผมเพิ่มหน่วยงานนะครับ กระทรวงก่อนนะครับ แล้วก็ตรงกรมจะตามมานะครับ อัตโนมัติ เลือกกระทรวง ผมร้องไปที่สำนักนายกไปอีกที่หนึ่งนะครับ กรมต่างๆที่อยู่ภายใต้สำนักนายกจะปรากฏขึ้นมานะครับ อ่ะลองที่นี่นะครับ ถัดไปผมทดลองเพิ่มบุคคลเข้าไปด้วยนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก ระบุชื่อบุคคลไป ละเอียดต่างๆนะครับ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงดอกจันสีแดงอย่าลืมนะครับ เช่นเดิมจำเป็นต้องระบุข้อมูลนะครับ ไม่ระบุไม่ได้ กดบันทึกข้อมูลไป ครับ บุคคลก็จะระบุเข้ามาแล้ว เพิ่มนิติบุคคล กดที่เครื่องหมายบวก ประเภท วัดที่อยู่ต่างๆ เมื่อระบุแล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ ส่วนของดอกจันต้อง กรอกข้อมูลลงไปนะครับ หากท่าน ไม่ต้องการ ข้อมูล ครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ผมลบนิติบุคคลออกไปนะครับ ผมไม่ต้องการข้อมูลนี้ ผมลบนะครับ แบบนี้ก็จะถูกลบออกไป ถัดไปเมื่อกรอกข้อมูลเลือกข้อมูลได้ครบถ้วนแล้วกดที่หน้าถัดไป ก็จะเข้ามาสู่ การระบุจุดเกิดเหตุนะครับ ก็ขอที่ดินทำกินแถวๆไหนดีนะครับ อืม พิมพ์ค้นหาสถานที่ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกสถานที่ที่ต้องการนะครับ หรือท่านอาจจะเข้ามาเลือกในแผนที่ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้สามารถซูมได้นะครับ ซูมลงไป ครับ หรือจะดูเป็นลักษณะ Street View โดยลาก นะตัวคนตรงนี้นะครับเข้ามาวางในจุดที่ต้องการ ครับ ถ้ารูป Street View ไม่มีนะครับ ก็จะไม่ปรากฏนะครับ ผมลองเลือกเป็นจุดอื่นที่มีรูป Street View ดูบ้างนะครับ เป็นหมู่บ้านแถวนี้นะครับ เลือกมาวางดู ในตรงนี้นี่มีรูป Street View นะครับ เพราะว่าตัวแผนที่นี่จะลิงก์กับระบบ Google เลยนะครับ Google มีอะไรเราก็มีแบบนั้นนะครับ บุสถานที่นะครับ หมุนนะครับ อันนี้หมุนให้เรียบร้อยนะครับ หมุนให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการสถานที่ที่ต้องการมากที่สุดนะครับ ผมหมุนมางี้นี่ผมต้องการที่ดินทำกินมันตรงนี้เลยครับ ครับที่จอดรถของพลยางคำนี้เลย ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ อยากจะกลับไปรูปแผนที่อีกกดตรงนี้นะครับ ก็จะกลับเข้าสู่รูปแผนที่เมื่อสักครู่นะครับ ระบุวันเดือนปีที่เกิดเหตุ ครับ ที่ไม่ต้องแล้วนะครับ ตรงนี้ระบบอัตโนมัติให้เหตุการณ์ระบุลงไปนะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มหน้าถัดไป ส่วนนี้สามารถเลือก หลักฐานประกอบการร้องทุกข์ได้นะครับ กดที่ปุ่มเลือกหลักฐาน ประกอบการร้องทุกข์ไปนะครับ เลือกสัก ไฟล์หนึ่งนะครับ ครับสมมติเป็นไฟล์นี้นะครับ หรือจะเพิ่มหลักฐานประกอบการร้องทุกข์ไฟล์อื่นได้อีกนะครับ เช่นไฟล์นี้ กดที่หน้าถัดไป ในส่วนนี้ก็จะขึ้นข้อมูลต่างๆที่เราได้ระบุลงไปนะครับ ให้เราได้ตรวจสอบ ดังนี้ ในส่วนของรูป เอ่อเอกสารประกอบการร้องทุกข์นะครับ ตรงนี้จะไม่ขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เวลาเรากดบันทึกแล้วเนี่ยจะไปโผล่ที่ระบบของเจ้าหน้าที่เองนะครับ กดที่บันทึกคำร้องเรียนนะครับ หรือถ้าไม่ถูกต้องก็กดที่ย้อนกลับไปแก้ไขเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ลองบันทึกคำร้องเรียนลงไป ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลร้องเรียนนะครับของเราลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะระบุรายละเอียดขึ้นมาดังนี้นะครับ